ก็โอเคครับอยู่กับผมเองเลยนะครับ ปลื้มสายลมYouTubeนะวันนี้ครับผมก็จะบอกเลยครับ ท้องฟ้าครับมันก็เหมือนของตัวเองนะ แต่ตัวเองมันจุด แบบ แต่ว่าท้องฟ้ามันก็จะเหมือนฝนตกนะเห็นไหมทุกคน อันนี้นะเมื่อกี้ผมถ่ายละเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนมาดูนะ ฝนตกนะฝน ตกนะเพราะว่าผมพูดไม่ชัดนะครับ ก็โคตรอภัยนะผมพูดไม่ชัด เดี๋ยวเราทุกคนนี่นะฝนจะตกแล้วนี่ไหม นะครับตรงนั้นที่ฝนจะตกนะเห็นไหม ฝั่งนะครับฝั่งครับโอ้ยฝนตกแล้ว เพราะว่าฝนน่ะ เมื่อวานก็ตกนะมันจะตกแล้วครับเป็นอย่างนี้ ดูทุกคน ดูทุกคนดู ดูทุกคนเปิด ฝนจะตกแล้วคนเดียวฟ้ามันเริ่มครึ้มแล้ว ป่ะ เดี๋ยวเพราะว่าผมมีกล้อง นะตรงนั้นก็มี เดี๋ยวทุกคนฝนจะตกแล้วฟ้ามันครึ้มแล้วผู้ชม อุ้ยไก่ครับผู้ชม ไก่มาครับ เนี่ยทุกคนอุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันมืดเลยนะ เห็นมืดเลยนะทุกคน นั่นนี่มันมืดนี่ ตรงนั้นมืดแล้วผู้ชม ฝนจะตกแล้วผู้ชมครับมันแบบมืดเลยอะมืดตื้อเลย นี่มืดตื้อเลยผู้ชม อ่ะเจอกันบ๊ายบาย